ซึ่งมันก็จะแบบ ตรงปกเขาทำออกมาแบบน่ารักมากเลย ฮัลโหล วันนี้ก็กลับมาพบกับแตน WEARTOWORKSTYLE อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งตัวกันอีกแล้วจ้า อาจจะเห็นจากลุคที่แตนใส่ตอนนี้ก็คือมีความแบบ หวานดูแบบสาวน้อย มีความลดอายุมากเลยนะคะสำหรับลุคที่แตนเลือกมาแต่งวันนี้ก็จะเป็นลุคที่มีความแบบคุณหนูคุณหนูนิดนึงหวานหวานแต่ว่าเราก็จะไม่ได้หวานมากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นสาวชิคใช่ไหมเราก็จะขอเติมความชิคลงไป ก็สำหรับเสื้อผ้าที่แตนเลือกมา match ในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคอลเลกชันใหม่จาก M ทู S Studio เราเคยทำไปครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วก็คือมีความเป็นแบบผู้หญิงมากๆ มีความแบบสวยหรูอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคราวนี้เราขอเป็นชุดที่ค่อนข้างใส่ได้ง่ายๆ แต่รู้สึกว่าคอนี้เป็นชิ้นที่ค่อนข้างใส่ได้ง่ายๆ ใส่ได้จริง ใส่ไปเดินห้าง ใส่ไปสยาม ใส่ไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้ อย่างชุดนี้แตนว่านะ ใส่ไปเที่ยวทะลงทะเล ใส่ไปต่างจังหวัดถ่ายรูปออกมาก็คือแบบน่ารักแน่นอนสำหรับ M ทู S Studio นะคะ เขาเป็นแบรนด์ FASHION ออนไลน์ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะช็อปได้นะคะ ผ่านมือถือนั่งอยู่ที่บ้านส่งตรงถึงบ้านเลยนะ ตอนนี้คือสามารถช็อปได้นะคะ ผ่านทาง Line at M ทู S แล้วก็ Pop หรือจะช็อปผ่านทางเว็บไซต์นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันของเขานะคะที่ Shop at ยี่สิบสี่ ก็ได้เช่นกันนะคะ สะดวกมากๆ แล้วแบรนด์นี้ก็คือสั่งกี่ชิ้นก็ส่งค่ะ ส่งตรงถึงบ้านเลย แล้วเขาก็ออกคอลเลกชันนะคะใหม่ๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ช็อปกันทุกเดือนเลยนะคะ แต่ว่าคุณภาพของเขานี่แอบเกินราคาเหมือนกันนะคะ ด้วย cutting ต่างๆ อะไรอย่างนี้ ก็ยังไงเดี๋ยวแตนใส่รายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ให้ใน description box เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะขอใส่ไปแล้วเราก็อธิบายไปเลยเนาะว่าเราจะใส่ยังไงใส่ไปไหน match ยังไง ขอเริ่มที่ตัวนี้เลยละกันค่ะ ชุดนี้จริงๆ คือเป็นชุดที่แตนรู้สึกว่ามันค่อนข้างเข้ากับความสูงของแตนมาก เป็นชุดที่อาจจะดูแบบเฮ้ยใส่แล้วดูลดอายุมาก ใส่แล้วดูเด็กด้วยความที่สไตล์ของชุดเป็นเชือกใช่ไหมคะ ก็คือมันจะเป็นทรงกระโปรงแบบนี้ แล้วคือชุดนี้นะคะ คือด้วยตัวเนื้อผ้ามันจะเป็นแบบเนี้ย ไม่ต้องรีดเลยก็คือไม่ยับ เป็นชุดง่ายๆ ใส่ไปคาเฟงคาเฟ่ ใส่ไปทะเล ใส่ไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย เป็นชุดแบบใส่สบายๆสำหรับลุคนี้นะคะแตนจะขอเลือกใส่กับรองเท้าผ้าใบ แตนว่ามันดูน่ารักดี แล้วก็เออเวลาใส่รองเท้าผ้าใบมันก็ดูแบบ ใส่สบายมากเลยอะดูดิ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นซิปหลัง สำหรับลุคนี้นะคะ อันนี้ก็คือยังคงมีความหวานอยู่ จริงๆตัวนี้คือชอบกระโปรงมาก อันนี้คือเป็นกระโปรงลายสก๊อตที่มันจะมีตกแต่งกระดุมตรงนี้ เป็นกระโปรงเอวสูง ด้านหลังเป็นซิป แล้วก็ตัวเนี้ยเสื้อก็คือจะเป็นเสื้อยืดผ้าริบนะคะ แล้วก็ตรงแขนเนี่ยจะเป็นแบบบอลลูน เป็นแขนพองๆ เออ ซึ่งมันทำให้แบบเสื้อดูมีดีไซน์ที่หวานมากยิ่งขึ้น ดูแบบมีความลูกคุณนิดนึง เออ แล้วก็ใส่สร้อยมุกเข้าไปอีกก็คือดูหวาน ดูน่ารักน่ารักหรูๆนะคะ น่ารัก น่ารักมาก จริงๆเป็นชุดถ้าเกิดสมมติว่าใครแบบไปทำงาน แล้วก็ที่ออฟฟิศสามารถใส่กระโปรงสั้นได้อะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นอีกชุดหนึ่งที่แตนว่าสามารถใส่ไปทำงานได้เลย ด้วยความที่กระโปรงสีชมพูใช่ไหมคะ แตนก็เลยขอใส่เป็นแบบรองเท้าสีเหลืองนิดนึง ดูสิ ให้มันมีความแบบเล่นสีสันกันไปเลยมาต่อที่ลุคที่สามนะคะ สำหรับลุคนี้มาเป็น all black เลย แต่ว่าเป็น all black ที่ยังคงความหวานปะลุคนี้นะคะที่แตนใส่ก็คือแตนเลือกเป็นเสื้อยืด ตัวนี้ก็คือเป็นเสื้อยืดแล้วก็มีตกแต่งขนนกแบบนี้ คือเป็นเสื้อยืดผ้าริบธรรมดาเลยนะ สีดำนะคะ แต่ว่าพอตกแต่งขนนกขึ้นมาก็คือมันทำให้เสื้อที่เป็นเสื้อยืดธรรมดาเนี่ยดูมีอะไรขึ้นมาเลย แล้วลุคนี้จริงๆคือสามารถที่จะแต่งไปปาร์ตี้ปีใหม่ได้เลย ใครมีงานตอนกลางคืนที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันอยากแต่งอะไรที่ดูเปรี้ยวเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ดูโป๊แล้วก็ดูน่ารักดีนะคะ แล้วก็แต่เลือกใส่กับกระโปรงนี้เลยนี่กระโปรงแบบน่ารักมาก อันนี้คือกระโปรงทรงมันเหมือนกับเอ่อชุดเดรสตัวแรกสีน้ำตาล คือมันจะเป็นกระโปรงบานๆ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะมีซับในด้วยนะคะ นี่จะเป็นกระโปรงเอวสูง คือเนื้อผ้ามันจะมีความเป็น texture แล้วก็ตัวกระโปรงเนี่ยก็คือจะเป็นแบบพองๆ ตัวนี้จะเป็นซิปหลังนะคะ แต่ว่ามันทรงมันน่ารักดี แล้วเราก็ใส่ส้นสูงนิดนึงนะคะ อย่างใครไปปาตรงไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย ตราสำหรับลุคนี้นะคะ อันนี้คือเป็นชุดเดรสสีขาวที่เป็นเนื้อผ้าแบบมี texture เหมือนกันนี่แตนชอบที่มันเป็น square neck ข้างหน้า แล้วก็ตรงแขนเนี่ยมันจะมีความเป็นบอลลูนนิดๆตรงปลายแขน ซึ่งเป็นชุดที่ดูหวานดูสวยดูเหมาะกับแบบว่าใส่ไปพวกงานอีเวนต์อะไรต่างๆมากเลย ตัวกระโปรงก็คือจะเป็นระบายระบายแบบมีซับใน แต่ว่าตัวนี้จะแอบมีความบางนิดนึง อาจจะต้องใส่ข้างในพวกกางเกงซับในที่เป็นแบบสีนูดอะไรเงี้ย พวก shapewear สีสีนูดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยได้ ตัวนี้ก็คือเป็นซิปหลังเหมือนกัน แต่ตันชอบตรงนี้มากเลย ตันชอบ square neck ของเขาอะมันมีความลึกแบบพอดี ใส่ง่ายๆตัวเดียวจบ แล้วก็accessory อย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ต้องใส่เยอะเลยจริงๆตรงคออย่างเงี้ย เราหาตุ้มหูที่แบบมีความใหญ่นิดนึง หรืออาจจะเป็นสร้อยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้เลย ตาดา สำหรับลุคนี้นะคะมีความเปรี้ยวมากกว่าหวาน เนื่องจากว่าเสื้อของเรามีความแอบแซบนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อผ้าริบเป็นผ้ายืด แล้วก็เป็นคอเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้จะมีความ crop แล้วก็ตัวนี้ก็แอบ crop เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่แต่รู้สึกว่ามันก็ยังคงแบบสวยสำหรับลุคนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติจะใส่ชุดชั้นในอาจจะต้องเลือกชุดชั้นในที่ค่อนข้างเออเป็นสีนูดแล้วก็ด้วยความที่มัน crop มากอ่ะอาจจะต้องเลือกชุดชั้นในดีๆนิดนึงนะคะเผื่อว่าสมมติว่ายกแล้วมันอาจจะแบบมีความโป๊แต่ว่าแต่ว่าด้วยดีไซน์แล้วก็ทรงของเขามันก็ทำออกมาสวยอยู่แล้วเสื้อผ้าใส่สบายมากมันจะเป็นผ้าริบเป็นผ้ายืดแบบนี้แล้วก็แต่เลือกใส่กับกระโปรงตัวนี้นะคะซึ่งเป็นกระโปรงเอวสูงคือถ้าเราจะใส่เสื้อแบบออก crop crop อย่างเงี้ยควรจะใส่กระโปรงให้เอวสูงสูงนิดนึงให้มันเหลือเนื้อตรงเนี้ยไม่ต้องเยอะมากมันจะได้ดูไม่โป๊มากมันจะได้ดูแบบกำลังดีแล้วก็กระโปรงตัวนี้นะคะคือมันแอบมีความหวานอยู่นะมันมีแบบระบายระบายเป็นผ้าชีฟองกระโปรงทรงเนี้ยคือเป็นกระโปรงที่ยังคงให้ความหวานหวานอยู่แต่พอเอามา match กับเสื้อที่มีความเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ดูเป็นแบบเออดูเปรี้ยวซ่าดูแบบเออนิดนึงอะไรอย่างงี้หวานหวานแบบเปรี้ยวๆยังไงเหมือนเชอร์รี่ไงหวานหวานเปรี้ยวๆ แต่ถ้าแบบว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่สายกระโปรงเลยนี่ตันก็เลือกเป็นกางเกงมาให้แทนนะคะตัวนี้เป็นกางเกงสีส้มอิฐเลยตัวนี้เนื้อผ้ามันจะเป็นผ้ายืดเห็นป่ะพอเป็นเอวสูงกับเสื้อ crop อย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันยังพอดีแบบดูไม่โป๊เกินไปก็ตัวนี้เขาเป็น detail แบบ stitching แบบว่าเป็นสีเออประมาณนี้ สำหรับตัวนี้จะขอใส่เป็นแบบ รองเท้าบูทดีกว่า มาที่ชุดเดรสอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น T-shirt dress เป็นเสื้อยืด แล้วก็มีตกแต่งขนนกเหมือนกันสำหรับตัวนี้ขนนกมันจะมีความแบบว่าเป็นสีชมพูอ่อนๆสำหรับ T-shirt dress ตัวนี้นะคะ อันนี้คืออาจจะต้องใส่เป็นเหมือนกางเกงขาสั้น หรือว่าใส่เป็น bike short สีขาวข้างใน เพื่อความแบบ secure มากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวเสื้อเนี่ยก็คือด้วยความที่มันเป็นผ้าริบมันก็จะไม่ได้แบบหนามาก ใส่เป็นกางเกงขาสั้นสีขาวอะไรอย่างนี้ข้างในก็ได้ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีแหวกแหวกตรงนี้นิดนึงด้วยนะคะ ตัวนี้คือจริงๆคือมันใส่เป็นเสื้อ ยืดก็ได้จะใส่เป็นแบบ T-shirt dress ก็ได้ อันนี้ชุดนี้คือด้วยความที่มันเป็นขนนกอะจากเสื้อยืดธรรมดา แต่รู้สึกว่ามันก็คือมันยังมีความแบบมีลูกเล่นที่แบบสามารถที่จะใส่ไปเออฉลองปีหม่งปีใหม่อะไรอย่างนี้ได้ อาจจะหาอ c เซสซอรี่รองเท้าบูทถือกระเป๋าที่มันเป็นแบบวิ้งวิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาที่อีกหนึ่งชุดเดรสนะคะ จริงๆคือชุดนี้คือแตนชอบมาก อันนี้เป็นชุดที่แตนตั้งใจเลือกมาแล้วก็คิดว่าจะเอามาใส่กับถุงน่องสีดำซึ่งเราก็ไปซื้อถุงน่องสีดำมา รู้สึกว่ามันมีความแบบเข้ากันสำหรับชุดนี้เนี่ยก็คือมันจะเป็นผ้าชีฟองเหมือนกันนะคะ เป็นสีขาว แล้วก็เป็นตัดกันเป็นชุดเดรสสีดำตรงนี้ แล้วก็มีแบบเหมือนผูกโบตรงนี้นะคะ ชุดนี้น่ารักมาก แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นซิปเออซิปหลัง ความยาวอันนี้ก็คือน่ารักอีกแล้ว คือเป็นความยาวที่พอดิบพอดีมาก แล้วก็กระโปรงอันนี้คือมันจะมีซับในข้างในด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบบาง จริงๆชุดนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าแบบว่าใครที่ชอบใส่ชุดเดรส แต่ว่ามันก็ยังพอเป็นชุดที่ใส่ไปทำงานได้อยู่นะ แต่อาจจะดูแบบ ดูหวาน ดูหวานมากๆ ดูแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เดี๋ยวแตนจะใส่ถุงน่องให้ดูนะคะ มีความใส่ถุงน่อง แล้วก็เราจะใส่กับรองเท้าโลเฟอร์จ้า ก็น่ารัก แต่ว่าอาจจะต้องหาถุงน่องที่มันดำกว่านี้ อันนี้มันเป็นถุงน่องแบบถุงน่องใส่ทำงานปะ ดูดิ สำหรับลุคสุดท้ายนะคะ ลุคนี้ก็คือมีความเหมือนแต่งคอสเพลย์ยังไงก็ไม่รู้ อันนี้คือมันเป็นชุดเดรสนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นซิป อันนี้ที่แตนเลือกมานะคะ คือแตนชอบตรงปกของเขามากสำหรับชุดนี้ก็คือมันเป็นชุดเดรสผ้ายืดนะคะ เป็นผ้าริบเออใส่สบายๆ เดี๋ยวเราจะลองใส่แบบไม่ใส่ถุงน่องให้ดูนะคะ ว่าอาจจะใส่ไปทำทำงานอาจจะใส่ในชีวิตปกติได้ก็เดี๋ยวขอใส่ไปรองเท้าส้นสูงแทน อันนี้คือเราเปลี่ยนมาใส่กับรองเท้าส้นสูงเออชุดเดรสนี้พอใส่กับรองเท้าส้นสูงธรรมดาก็ดูเป็นไม่ได้เป็น costume แล้วก็ดูเป็นชุดเดรสปกติที่สามารถใส่ไปทำงานได้ ชุดนี้ใส่ทำงานได้เลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างยาวนะคะ แล้วก็ยาวแบบคุมเข่าเป็นทรง A เนาะใส่กับรองเท้าส้นสูงนิดนึงเราจะได้ดูสูงมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นชุดที่แอบแบบมีความเรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึง ทรงผมก็คือมีความเข้าปะ ผมต้องแบบเป็ดๆนิดนึงดูแบบเป็นสไตล์ และชุดนี้นะคะก็เป็นชุดสุดท้ายนะคะที่แตนมาแต่งให้ดูเนาะถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะแตนใส่รายละเอียดทุกอย่างไว้ให้ใน description box แล้วรวมถึงไซส์แล้วก็ราคาด้วยนะคะ ราคานี่คือแบบเบาๆเลย รวมถึงช่องทางการไปช็อปกันด้วยนะจ๊ะ ก็ยังไงวันนี้แตนไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย